สวัสดีครับ วันนี้อ้ายหนานนะครับ อ้ายหนานจะมาสาธิตวิธีการทำลาบเทานะครับ วัตถุดิบอันนี้คือน้ำต้มปลาแดกครับ ปลาครับ ปลาต้ม ปลานิลต้มครับ ครับ ใส่ครกเรียบร้อยครับ หอยเชอรี่ครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ผ่านะครับ มีตะไคร้ครับ มีมะเขือครับ ถั่วฝักยาวครับ นี่มะเขือพวงครับ อันนี้คือส่วนประกอบหลักนะครับ นะครับ นี่ส่วนประกอบหลักของการทำนะครับ นี่คือเทาครับ เทาทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตาแซ่บครับ สะอาดครับ ต้องเป็นเทาน้ำไหลนะครับ อย่าเอาเทาน้ำนิ่งนะครับ นะครับ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ เอาไปลวกลงในน้ำนะครับ เดือดแล้วลงเลยนะครับ ลงแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ดูสี สาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดนะครับ หรือว่าเทานะครับ แซ่บๆ นัวๆ นะครับ นะครับ อันนี้น้ำปลาแดกครับ สูตรพิเศษครับ อันนี้กำลังทำปลาอยู่ครับ จะใช้เวลานานหน่อยนะครับในการทำ นี่ครับ ครับ รอสักครู่นะครับ ตำเทาหรือยำเทานะครับ เป็นสูตรอีสานบ้านเฮาครับ แซ่บๆ ตัวนี้โขลกน้ำปลาที่ต้มกับน้ำปลาแดกนะครับ และน้ำปลาร้านะครับก่อน หยิบก้างออกด้วยนะครับ เครื่องปรุงหลักครับ ก็มีผงนัวครับ มีข้าวคั่วครับ มีพริกป่นนะครับ มีน้ำปลานะครับ ความแซ่บนัวนะครับ แซ่บครับ ใส่ไปแล้วครับ พริกป่นครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าต้มนะครับ พออุจุครับ
โอ้อยู่ โอ้อยู่ แซ่บ ตักไปให้ยายก่อน ไม่มีถ้วยนี่หว่า ไม่มีถ้วยนี่หว่า ไว้ให้ยายจ้ำ บ่มีจ้ะ ตัวนี้ใส่ตัวนี้ก่อนจ้า ใส่เครื่องก่อนจ้า สูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แม่นแล้วล่ะเด้อ